สวัสดีครับแฟนคลับช่องโลกบันเทิงและตอนนี้เช่นเคยผมอยู่กับแบกุยเขาเป็นทหารปลดประจำการเขามีวิธีการเอาชีวิตรอดที่หลายๆคนทึ่งและแน่นอนวันนี้เขาจะพาผมโอ้ แบกุย
ครับ
วันนี้คุณจะพาผมไปทำอะไร
วันนี้ผมจะพาคุณไปตามล่าสัตว์ชนิดหนึ่ง สัตว์ที่เป็นยอดมนุษย์
โอ้
มันคือไอ้มดแดง
ไอ้มดแดงโอ้ไอ้มดแดง
ใช่แล้ว ใช่ตอนนี้เขาได้เคลื่อนย้ายจากประเทศญี่ปุ่นมาอยู่ที่ประเทศไทย หลังจากที่ไม่ได้พิทักษ์ปกป้องโลกเนื่องจากสัตว์ประหลาดได้ตายไปหมดแล้วก็เลยได้มาอาศัยอยู่ตามต้นไม้ตามทุ่งหญ้าแถวนี้แหละผม
ตามกกโพกกว่า
ใช่ ใช่แล้วอันนั้นมันจาร้อยเฮนรี่แล้ว ไม่ใช่ไอ้มดแดงแต่วันนี้ผมจะพาคุณไปตามหาไอ้มดแดงโดยเราต้องมีสิ่งหนึ่งนั่นคืออุปกรณ์ในการตามล่าไข่มดแดง
คืออะไรอ่ะ
สิ่งนี้ครับ
ไหนโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ชมหน่อยสิ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเดี๋ยวสมัยมาเศร้า
ฮะ
เออมาเศร้า
อะไรนะ
เออมาเศร้าเหรอ
ฮะ
ไม่เศร้าไม่เศร้า
อ๋อ
ใช่
เขาเรียกว่าไม้เศร้า
yes อะ
แล้วอันนี้คือแหมคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆนี่ไม่ใช่ไม้เศร้าธรรมดานี่คือไม้เศร้าพิชิตไอ้มดแดงมันมีไข่มันปกป้องไข่มันดำรงเผ่าพันธุ์ด้วยวิธีการที่ใช้ใบตอง เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของการหาดีกว่าเพราะว่าถ้าอยู่นานกว่านี้มันน่าจะก้อยแบกุยไม่พูดมากแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแบกุยเขาจะหาไข่มดแดง
ใช่แล้ว
หรือที่เรียกกันเป็นภาษาสากลว่า egg antlers ไข่มดแดงนั่นเองไปตามชมกันเลยครับ เอาไปแบกุย ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมมองดูดีๆนั่นคือรังของมดแดงและนั่นคือเป้าหมายที่เราจะทำการ แหย่ไข่ มดแดงในวันนี้โอเคแบกุยชักช้าอยู่ใหญ่เสียเวลาจัดการเลย ใจเย็นแบกุยเล็งดีๆ โอเค สวยงาม โอ้ และนี่แหละฮะคุณผู้ชมนี่คือวิธีการใช้ชีวิตของพี่น้องอีสานแบกุยเขาคือสุดยอดเขาคือทหารปลดประจำการเขามีวิธีเอาตัวรอดที่น่าทึ่งจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าสุดท้ายแล้ววันนี้แบกุยเขาจะได้ไข่มดแดงมาประกอบอาหารอย่างที่ผมคาดหวังไว้หรือเปล่าแบกุยเป็นยังไง ฮะ
นี่แหละคือไอ้มดแดงที่เราตามหา
โอ้ โอ้มันสุดยอดมากเลยนะทุกคนนะมัน
โอ้โห
แบกุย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 
นี่คุณทำอะไรเนี่ย วันนี้ผมโดนจู่โจมด้วยมดแดงมากมาย
นี่คือ บรรยากาศสดๆเรามักหยอกล้อกันแบบนี้โอเคล่ะคุณผู้ชมครับ EP 6 วันนี้นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามรับชมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแบกุยนั้นสุดท้ายแล้วเขาจะได้ไข่มดแดงมาประกอบอาหารกันเราไปรับชมกันต่อครับ และหลังจากที่ผมติดตามแบกุยเขาทำหน้าที่ได้ดีมากครับคุณผู้ชมครับเขาสามารถที่จะพิชิตเจ้าไข่มดแดงซึ่ง สีสันของบรรยากาศวัฒนธรรมการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตของแบกุยนั้นมันช่างอัศจรรย์จริงๆอยากให้ทุกคนไปชมไข่มดแดงนั่นคือความสำเร็จของเขาในวันนี้เรามีโปรตีนเรามีอาหารที่จะดำรงชีพแล้ววันนี้ผมซึ้งใจกับความสามารถของแบกุยจริงๆครับ
และนี่ก็คือ อาหารของชนชั้นสูงที่ผมไปตามหามาได้ อาหารนี้เป็นอาหารของชนชั้นสูงจริงๆถ้าคุณไม่มีไม้คุณจะไม่มีโอกาสได้กินมันเลย มันคือ Egg and Red แปลตรงตัวก็คือไข่มดแดง
แบกุย ผมฟังที่คุณพรรณนาและบรรยายแล้วผมคิดถึงพี่จ่าหลอยเฮนรี่เหลือเกิน เราต้องไปขึ้นกกโพกกว่าเพื่อไปหาแหย่ไข่มดแดง <laughs> โอ้สุดยอดมากคุณมืออาชีพจริงๆคุณแบกุยโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้ว
ใช่แล้ว
EP หน้ามาลุ้นกันว่าเราจะไปสร้างความสุขกันที่ไหนสวัสดีครับ